สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ Ducati Scrambler 800 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Full Throttle นะ รถจดทะเบียนปี 2015 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 3,600 กิโลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดี ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผม คันนี้รถมือเดียวนะครับ ออกศูนย์ book service กุญแจสำรองมีครบนะ คันนี้ของแต่งหลายรายการครับ สภาพดีมาก ลองชมได้ครับ ทั้งเบาะทั้งสีอยู่ในสภาพดีมากนะครับคันนี้ มาครับ มาเริ่มจากของแต่งชิ้นแรกกันนะครับ มีท่อ HP Corse นะครับ ตรงรุ่นนะ ตัวนี้เป็น Slip On นะครับ มีกระเป๋าข้างนะครับของ SW-Motech พร้อมโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะพับนะครับ แข็งแรงนะครับ สวยงาม มีฝาถังน้ำมันนะครับ CNC Racing นะครับ ของแต่งเขาจะเน้นสีดำนะครับคันนี้ มีแฮนด์นะครับ แฮนด์อ้วน Rizoma นะครับ เป็นแฮนด์ Rizoma แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นของ CRG นะ พับได้นะครับ เวลาต้องการใช้งานก็เปิดได้หรือปิดพับไว้เวลาวิ่งในเมืองนะครับ มีกันล้มนะครับ Motovation นะครับ กันล้มกลาง กันล้มแกนล้อหน้านะครับ Motovation มีการ์ดออยนะครับ Motoplay มีชิวหน้านะครับ เป็นงาน pure carbon นะครับ สวยงาม ลายคาร์บอนสวยมากนะครับ มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ คันนี้แต่งมาแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย รถวิ่งน้อยนะครับ ไมล์แท้รับประกันให้นะครับ ใครสนใจนะครับ ลองเข้ามาชมกันได้เลย คันนี้มีชุดท้ายสั้นนะครับ กับไฟเลี้ยวท้ายแต่งด้วยนะครับ ท้ายสั้นเป็นของ Motoplay นะ รถสวยสภาพดีนะครับ ใครหาอยู่ลองเข้ามาชมกันเลยครับ มาลองฟังเสียงกันดูสักนิดนะครับ เสียงแน่นๆ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มีรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือ Facebook IG Line นะครับ kpprosuperbike เรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ทุกช่องทางแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ